เอาเร็ว หันหน้ามา
พ่อไปสั่งอาหารคาเฟ่เหรอ
เออไปไป ไปเดินเข้าไป เอากินดิ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไง
รสชาติอร่อยแล้วก็หวานไม่เปรี้ยวเลย
เหรอ
ไอศครีมหวานและไม่เปรี้ยวและมันเย็นมาก
อ่ะ วันนี้พรรษาอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไร
ร้านคาเฟ่
ร้านคาเฟ่
เปิดมาใหม่นะเนี่ย
เขาไม่ได้เปิดมาใหม่หรอกเขาเปิดนานแล้ว แต่เธอเพิ่งมา
แม่ดูดิ ลมพัดใจร้าย
ไหน
ดูดิลมพัดใจร้าย ลมพัดใจร้าย ลมพัดใจร้ายอ่ะ ทำของหนูพัง
รสชาติเป็นไงอะ
หวานอร่อย
หวานอร่อย
ใช่
เมนูอะไรบ้างเนี่ย
มี น้ำสตรอเบอรี่ และ ไอศครีม
กินไก่หมดยัง เป็นไง
เราจะมากินดอกไม้เลยนะ
อากาศดีปะ อากาศดีไหม
ดีมากเลย
ดีมากเลยเหรอ จริงอ่ะ
อือหือ
โอ้โห
หนูจะกัดกินดอกไม้แล้วนะ
ไหนอ่ะ
อืม
จานสวยๆทำไมมันเละอย่างเงี้ย สภาพ เอากินเลยเหรอ
อร่อย ดอกไม้อร่อยอ่ะ
<laughs> รสชาติไง กรอบ
กรอบนุ่มใน
กรอบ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 นุ่มใน
อือฮึ
แนะ
<laughs>
เข้าเข้าไปเล่นในสวน
รอให้หนูกินเสร็จก่อน
กิน หลังจากไปอุดฟัน เคี้ยวได้เยอะ กินได้เยอะเลยอะ อุดฟันมาใหม่ เหรอ เคี้ยวได้เยอะเลยอะ อุดกี่ซี่วันเนี้ย
ศูนย์สี่
หมอใจดีวะ
มี
คุณหมอใจดีวะคุณหมอว่ายังไง
สวยจัง ป๊าป๊าดูดิหนูเห็นเด็กดอกไม้อ่ะเด็กไม้ดอกไม้เด็กดอกไม้
เออ
เฮ้หนูเด็ดดอกไม้มากิน
ปัดผมไปข้างหลังปัดผมข้างหลังเดี๋ยวมันเลอะ ร้องไห้มาตอนทำฟัน ไม่ร้อง
คุณลุก
ขนลุก <laughs> ขนลุกยังไงเล่าให้ฟังหน่อย ฮะ
อืมพอแบบมันอยู่อยู่ในห้องแอร์แบบมันขนลุกเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อือฮึ พออยู่ในห้องกระจกโอ้โหหนาวเลยอะ
อืม เหมือนเหมือนเหมือนที่ อะไรนะถอนฟันปะ
ที่บ้าน อืม
เหมือนกันกับถอนฟันปะ
อืม เหมือน
อันกินอุ้ยจะหมดแล้วอะ
หนูทำเละ พ่อทำเละ
ตลกแหละใครทำเละ
ก็พ่อไง มาทำผงโกโก้ให้หนูหกมาดิ
จะหมดแล้วอ่ะ กิน ดูดิ บรรยากาศ อากาศดีมากเลยอะ
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มกดปุ่มเรียกได้เลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
อ๋อ อันเนี้ยใช่ไหม
ใช่
ที่ที่หนูอยากจะกดอ่ะ
อืม จะสั่งอะไรเพิ่ม
อืม
เอากินเร็ว
เดี๋ยวกินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวหนูค่อยสั่ง โอ้ยกาวติด
ๆเอากินให้มันหมดเร็ว
กาวติด
ๆเป็นไง เอากินกิน ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ลุกมาถ่ายรูปอีกเร็วๆ